สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 24 New Virus จากช่อง Monster Up นะครับหลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยกลุ่มของพันธมิตรนะครับได้เข้าไปทำภารกิจช่วยเหลือพวกพ้องของเขานะครับในตึกแห่งหนึ่ง จนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถทำภารกิจเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับและภารกิจถัดไปนั้นก็คือการจัดการเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ในร่างของซอมบี้นะโดยที่พี่คริโตะหรือตากล้องของเราเนี่ยก็ได้กดรีโมทนะครับเรียกให้เจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ปรากฏตัวออกมานะแล้วพอมันออกมาแล้วเนี่ยตัวละครที่คอยรับมืออยู่นะครับก็คือไททันคาเมล่าแมนและพี่จีแมนของเรานะแต่ว่าก่อนที่เจ้าด็อกเตอร์จะถูกจัดการตุยเย่ลงไปเนี่ยมันก็ได้ใช้คลื่นเสียงจากลำโพงของมันนะครับกระแทกเข้าใส่กลุ่มของพันธมิตรนะซึ่งนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน EP ที่แล้วนะครับและส่วนเนื้อหาคอนเทนต์ในวันนี้ผม guywalker ก็จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกฉากต่างๆในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie EP ที่ 24 นะครับว่าเราเนี่ยได้อะไรกันมาบ้างนะซึ่งบอกเลยว่าใน EP นี้นะครับเราจะได้ทราบถึงเหตุผลของพี่ทีวีแมนผู้ทรยศนะว่าทำไมพี่แกถึงทำอย่างนั้นไปนะครับและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนผู้ชมคนละ1ไลค์นะครับให้กับคลิปนี้เพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เปิด EP มานะครับเนื้อหาจะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะหลังจากที่เจ้าด็อกเตอร์เนี่ยมันได้ใช้คลื่นเสียงจากลำโพงกระแทกเข้าใส่กลุ่มของพันธมิตรนะครับซึ่งการโจมตีนั้นเนี่ยก็ทำให้พี่คริโตไททันคาเมล่าแมนและพี่จีแมนเนี่ยถึงกับหมดสติไปชั่วขณะหนึ่งนะครับแล้วในระหว่างที่ไททันคาเมล่าแมนและพี่จีเลียมยังไม่ได้สติเนี่ยเจ้าด็อกเตอร์มันก็หลุดจากการพันธนาการนะมันก็ได้เคลียร์กระบอกปืนของมันนะครับทำให้ปืนเนี่ยสามารถกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยมันก็ได้ยิงลำแสงเลเซอร์เข้าใส่ใครก็ไม่รู้นะครับแต่พอพี่คริโตะหันมาอีกทีนึงเนี่ยปรากฏว่าไททันคาเมล่าแมนแค่ตื่นมาแล้วนะครับตื่นมารับลำแสงเลเซอร์จากเจ้าด็อกเตอร์นะซึ่งพี่แกเนี่ยก็ได้เอาแขนกันเอาไว้นะครับแต่ว่าลำแสงมันก็ปาดแปดลงไปที่ขาของไททันคาเมล่าแมนเว้ยทำให้ชุดเกราะตรงส่วนขาเนี่ยหลุดกระเด็นออกมาเลยนะครับและในขณะนั้นเองเนี่ยพี่จีแมนก็ได้สติกลับมาแล้วนะครับพี่แกก็ได้พุ่งไปข้างหลังเจ้าด็อกเตอร์นะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการรัดคอเจ้าด็อกเตอร์เอาไว้นะครับทำให้มันเนี่ยถึงกับต้องหยุดยิงปืนเลเซอร์ไปเลยนะแล้วในขณะนั้นเองเนี่ยไททันคาเมล่าแมนก็ได้โอกาสนะครับพี่แกจึงได้ติด jetpack แล้วพุ่งเข้าซัดหน้าเจ้าด็อกเตอร์ไปเต็มๆเลยนะแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยเจ้าด็อกเตอร์ก็ได้ยิงปืนเข้าใส่หน้าของพี่จีแมนนะครับซึ่งการโจมตีนี้เนี่ยก็ทำให้พี่จีแมนของเราถึงกับหน้าไหม้อีกแล้วนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยเจ้าด็อกเตอร์ก็ได้กระโดดใส่ไททันคาเมล่าแมนนะครับแต่ก็ถูกพี่ไททันคาเมล่าแมนซัดหน้ากระเด็นไปนะกระเด็นไปทางจีแมนนะครับก็ถูกซัดหน้าไปอีกหนึ่งทีนะครับแล้วจากนั้นพี่แกก็ถูกบีบคอโดยมือของใครบางคนที่กำลังคามวยออกมานะและใช่แล้วครับคนคนนั้นเนี่ยก็คือพี่ไททันทีวีแมนนั่นเองนะแล้วจากนั้นเนี่ยในขณะที่พี่แก กำลังบีบคอเจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์อยู่นะครับพี่แกก็ได้ทำการยิงดาบเข้าทางปากเสียบทะลุหัวเจ้าด็อกเตอร์ไปเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยคนที่รับจบนะก็คือพี่จีแมนของเรานะครับพี่แกก็ได้ยิงลำแสงเลเซอร์ออกจากแกนกลางนะเผาหัวเจ้าด็อกเตอร์ตัวนี้ตุยเย่ลงไปนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับอย่างที่เรารู้กันนะว่าตัวจริงของเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยมันเป็นเพียง Skibidi Toilet ตัวเล็กๆเพียงเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าพี่จีแมนและเหล่าไททันเนี่ยเขาทราบกันหรือยังนะครับแต่คนหนึ่งที่รู้แน่ๆเลยก็คือพี่คริโตะนั่นเองนะนั่นก็เพราะว่าใน EP ที่ 3 หรือ EP ที่ 4 นี่แหละพี่คริโตะของเราเนี่ยได้บุกเข้าไปในฐานทัพของเหล่า Skibidi Toilet นะครับแถมพี่แกเนี่ยยังได้ดูวิดีโอที่เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ทำการทดลองอะไรบางอย่างกับคาเมล่าแมนอีกด้วยนะแต่ถึงงานนะครับใน EP นี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงร่างที่แท้จริงของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet แต่อย่างใดนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยไททันคาเมล่าแมนก็ได้ปะมือกับไททันทีวีแมนนะแล้วจากนั้นพี่แกก็เอื้อมมือจะไปปะกับพี่จีแมนนะครับแต่ว่าพี่จีแมนไม่เอาด้วยนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยจู่ๆก็มีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับดังตีดตีดมาจากรีโมทที่ใช้เรียกซอมบี้นะซึ่งพี่คิริโตะก็ได้หยิบรีโมทขึ้นมานะครับแต่ว่าพี่แกเนี่ยไม่ทันจะได้กดปุ่มอะไรนะทันใดนั่นเองนะครับรีโมทก็พาพี่แกวาร์ปไปยังสถานที่แห่งหนึ่งนะครับและใช่แล้วครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็คือฐานทัพเก่าของฝ่ายพันธมิตรนั่นเองนะแล้วจากนั้นเนี่ยตรงหน้าจอนะครับก็มีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะพี่คิริโตะจึงได้เดินเข้าไปเพื่อที่จะเปิดอ่านข้อความนะครับซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็จะมีกรอบรูปของยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะครับซึ่งก็ข้ามไปเลยละกันนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพี่คิริโตะก็ได้เปิดดูข้อความที่เด้งขึ้นมานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับวิดีโอนะครับซึ่งเป็นวิดีโอข้อความที่ทีวีแมนผู้ทรยศเนี่ยเขาได้อัดเอาไว้ก่อนที่เขาจะกลายเป็นซอมบี้นะแต่ว่าอย่างที่รู้กันนะครับว่าเหล่าทีวีแมนนั้นเวลาเขาพูดเนี่ยเราต้องเอาเสียงไปกรอย้อนกลับใช่ไหมซึ่งพี่คิริโตะเนี่ยก็รู้เช่นกันนะครับพี่แกจึงได้เปิดใช้ฟังก์ชันในการเล่นจากหลังไปหน้านะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ยินกับสิ่งที่ทีวีแมนคนนี้เขาพูดออกมานะครับซึ่งเขาพูดออกมาว่าใครก็ตามที่ได้ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับแปลว่าตอนนี้เนี่ยตัวของเขาน่าจะกลายเป็นซอมบี้หรือไม่ก็ตุยเย่ไปแล้วนะครับแล้วจากนั้นพี่แกก็ได้พูดขอโทษนะเกี่ยวกับสิ่งที่พี่แกเนี่ยได้ทำลงไปนะครับเพราะว่าพี่แกต้องแทรกซึมเข้าไปในฝูงซอมบี้นะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกยังบอกอีกนะครับว่าพี่แกเนี่ยได้เจอแกนกลางอีกอันหนึ่งเว้ยซึ่งแกนกลางอีกอันหนึ่งที่เจอนั้นเนี่ยพี่แกได้เก็บเอาไว้ในที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและพร้อมกันนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้แหวกเสื้อให้ดูนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นกับหลอดยาอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้าอกของพี่ทีวีแมนคนนั้นนะแล้วจากนั้นเนี่ยคำพูดสุดท้ายนะครับพี่ทีวีแมนยังบอกว่าให้เอาไปซะมันสามารถรักษาคนที่ติดเชื้อไวรัสซอมบี้ได้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยจากข้างหลังนะพี่คิริโตะก็เดินเข้ามาพอดีนะครับซึ่งจากเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ไปตรงกับเหตุการณ์ใน EP ที่ 8 เลยนะซึ่งเป็น EP ที่เราเนี่ยได้เจอกับพี่ทีวีแมนคนนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วจากคำพูดของพี่ทีวีแมนคนนี้เนี่ยพี่แกบอกกับเรานะครับว่าพี่แกเนี่ยได้เจอแกนกลางอีกอันหนึ่งเว้ยซึ่งเก็บอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าขณะพูดเนี่ยพี่แกกลับเปิดเสื้อให้เราดูกับยาต้านไวรัสนะครับจากความเข้าใจของผมเนี่ยแกนกลางที่พี่ทีวีแมนพูดถึงนะครับก็อาจจะหมายถึงแกนกลางที่เราได้เจอกันไป ในต้น EP ที่แล้วนะซึ่งเป็นแกนกลางที่อยู่ในถ้ำนะครับที่มีทีวีแมนเป็นก้อนหินเต็มไปหมดเลยนะครับส่วนเรื่องยาต้านไวรัสเนี่ยเหมือนว่าพี่ทีวีแมนเขาจะไม่พูดออกมานะเพราะว่ากลัวความลับจะหลุดไหลนั่นเองนะครับแล้วฉากถัดไปนะครับพอวิดีโอของพี่ทีวีแมนจบลงเนี่ยพี่คิโตะก็จะเดินออกไปข้างนอกตึกนะครับแต่ว่าระหว่างทางนั้นพี่แกก็เจอกับฝูงซอมบี้ที่มาขวางทางพี่แกไว้นะแต่ก็สามารถจัดการไปได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรนักนะครับจนในที่สุดออกไปข้างนอกตึกได้นะครับพร้อมกับติด jetpack บินขึ้นฟ้าไปนะแต่ก่อนที่พี่แกเนี่ยจะบินไปได้ไกลกว่านี้นะครับทันใดนั่นเองเนี่ยก็ถูกอะไรบางอย่างพุ่งเข้าชนนะครับดังตุ๊บเลยนะทำให้พี่คิริโตะเนี่ยร่วงหล่นมายังพื้นเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เจอกับซอมบี้ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นซอมบี้ทีวีแมนผู้ทรยศคนนั้นนั่นเองครับแล้วจากนั้นเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP 24 ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับซีรีส์ซอมบี้ใน EP นี้นะครับซึ่งดูเหมือนว่าตัวละครที่เสียสละมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นพี่ทีวีแมนผู้ทรยศคนนั้นเลยนะครับซึ่งพอความจริงเปิดเผยเนี่ยก็รู้สึกสงสารตัวละครตัวนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่แกก็กลายเป็นซอมบี้ไปซะอย่างงานนะครับแต่ถึงงานนะครับณตอนนี้เนี่ยก็มีแสงสว่างอันใหม่นะเพราะว่าพี่ทีวีแมนคนนั้นเนี่ยเขาได้ยาต้านไวรัสซอมบี้มาแล้วนะครับซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะว่าพี่คิริโตะเนี่ยจะสามารถเอายาต้านไวรัสอันนั้นมาได้หรือเปล่านะครับส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยในวันนี้ผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ